ที่เรามีการเปิดรับสมัครสส 3-7 เมษายนที่ผ่านมา
ใช่แล้วครับ
วันนี้พาไปดูสักหน่อยค่ะที่จังหวัดเชียงรายนะคะ สรุปจำนวนผู้รับสมัครลงเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตนะคะ ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายมาให้ได้รับชมกันค่ะ ไปดูในส่วนของตัวเลขของจังหวัดเชียงรายนะคะ หลังจากที่กกต.มีการเปิดรับสมัครผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเมื่อวันที่ 3-7 เมษายนที่ผ่านมาค่ะล่าสุดกกต.เชียงรายนะคะ ให้ข้อมูลว่าจังหวัดเชียงราย มีจำนวนเขตเลือกตั้งทั้งหมด 7 เขตค่ะ เท่ากับการเลือกตั้งทั่วไปในปี 62 นะคะ โดยมีผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต หรือว่าสสทั้งหมด 79 คนค่ะ แบ่งเป็นมาจากพรรคการเมืองรวม 16 พรรค ในจำนวนนี้นะคะ มีพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครลงครบทุกเขต 9 พรรคด้วยกันค่ะมีพรรคที่ส่งผู้สมัครเพียงเขตเดียวนะคะ อยู่ 3 พรรคด้วยกันค่ะ
ครับโดยเขตที่มีจำนวนผู้สมัครรับเลือกตั้งมากที่สุดก็คือเขต1เขต4แล้วก็เขต7นะครับมีผู้สมัคร12คนเท่ากันครับส่วนเขต2เขต3เขต5มีผู้สมัครรับเลือกตั้ง11คนนะครับแล้วก็เขต6เป็นเขตที่มีจำนวนผู้สมัครน้อยที่สุดก็คือ10คนครับซึ่งในการเลือกตั้งสสเป็นการทั่วไปในปี 2562 เนี่ยจังหวัดเชียงรายมีสสแบ่งเขตจากพรรคเพื่อไทย5เขตนะครับแล้วก็มีจากพรรคอนาคตใหม่อีก2เขตด้วยกันซึ่งในปีนี้นะฮะจังหวัดเชียงรายมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดประมาณ 940,000 กว่ารายครับแล้วก็มีจำนวนราษฎรเนี่ยที่ทั้งหมดของจังหวัดเนี่ย 1,167,121 รายนะครับก็ต้องบอกว่าจังหวัดเชียงรายนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในภาคเหนือที่มีเขตเลือกตั้งจำนวนมากนะ7 เขตนี่ไม่น้อยนะครับก็คงต้องติดตามสถานการณ์ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ